สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้สระผมตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ <coughs> สระผมตั้งแต่ช่วงเช้า แล้วตอนนี้ช่วงบ่ายวิลเลียมนอนนะคะ ต้องรอให้ลูกนอนก่อนถึงจะหนีบ ไม่ใช่ ช่วงลูกตื่นก็คือเป่าก่อนอะไรเงี้ย สระช่วงเช้า สักพักพอได้จังหวะป้อนข้าวลูกเสร็จก็เป่าผมอะไรเงี้ย แล้วก็รอให้ลูกหลับก่อน ทำธุระเสร็จอะไรเงี้ย ก็มาหนีบผมค่ะ อยากจะบอกว่าที่นี่ของลินนะคะ สระผมหนึ่งครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะบอกว่าที่นี่นะคะ มันด้วยความที่แบบว่าอากาศมันหนาวนะคะ ก็ผมก็จะแบบอยู่ได้นานอะไรเงี้ย ไม่ต้อง บางครั้งแบบ ถ้าเกิดไม่ร้อนนะคะ ก็ไม่ต้องรวบผมเลยอะไรเงี้ย <coughs> แล้วก็ไม่อยากจะแบบดูกระเซอะกระเซิงเกินไปอะไรเงี้ย นะคะ ถ้าเกิดแบบว่าเราทำผมมันก็จะแบบโอเคอะไรเงี้ย ก็จะสระเป่าแล้วก็หนีบเอานะคะ แล้วก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะทุกคน โชคดีมาก แต่ถ้าเกิดอยู่ไทยคงทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องสระทุกวันอะไรเงี้ย สระวันสองวันเว้นทีอะไรเงี้ย นะคะ แต่ที่นี่อยู่ได้เป็นอาทิตย์หนึ่งเลยนะคะ แล้วก็หัวก็จะไม่เหนียว เพราะว่ามันอากาศมันต่างกันนะคะ บ้านเราคือแบบมันร้อนเนาะ บ้านเรามันร้อนอะไรเงี้ย นะคะ นี่ก็จะแบบรีบๆ ถ้าเกิดลูกตื่นก็กวนอะไรเงี้ย ก็จะทำอะไรแบบนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย ต้องทำแบบตอนลูกหลับเอาเป่าก็ต้องรีบแบบรีบๆเป่าเอาอะไรเงี้ย อาทิตย์หนึ่งทำครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย แต่กว่าจะทำเสร็จนะคะทุกคน วันหนึ่งนะคะ ถึงแบบว่าไม่ได้ไปร้านนะคะ ถ้าเกิดแบบสระไดร์เป่าอะไรเงี้ย ไม่ไป ไม่ไป นอกจากจะแบบว่าตัดผมทำสีผมอะไรเงี้ย แต่ตั้งแต่เป็นแม่ลูกอ่อนเนาะ ตัดผมเอง ทำสีผมเองอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่ได้นะคะ ทำสีก็แบบทำตอนลูกหลับอะไรเงี้ย นะคะ แล้วก็ลูกตื่นค่อยละ แล้วก็ล้างอะไรเงี้ย สระตอนลูกตื่นเอาอะไรเงี้ย นะคะ ก็จะแบบนี้นะคะ เวลามันไม่ได้เนาะ ต้องแบบจัดสรรเวลาเอา งานไหนจะป้อนข้าวลูกไหนจะ อันนี้คือแบบไม่ได้ตั้งใจมาบ่นนะ <coughs> เล่าให้ฟังอะไรเงี้ยว่าสระผม ที่นี่สระผมทีนึงก็ สระผมทีนึงก็อาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ นี่ทำสีทำโคนนะคะทำเองด้วย